นายกรัฐมนตรีชื่นชมกรุงเทพมหานครแก้ปัญหาน้ำท่วมขังซอยบ่อนไก่ได้รวดเร็ว วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X เดิมคือ ทวิตเตอร์ ชื่นชมการทำงานของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร ที่สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังหลังฝนตกในซอยบ่อนไก่ได้อย่างรวดเร็ว พร้อมหวังว่าจะสามารถขยายผลการทำงานดังกล่าว ให้ครอบคลุมทุกชุมชนในกรุงเทพโดยเร็ว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนชาวซอยบ่อนไก่ ซึ่งได้เล่าถึงความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังหลังฝนตกที่สร้างความลำบากในการดำรงชีวิต นายกรัฐมนตรี จึงได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมรับฤดูฝน โดยเน้นการดูแลชุมชนและตลาดเป็นอันดับแรก วันนี้นายกรัฐมนตรีได้อัปเดตสถานการณ์ว่านายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รายงานว่าสำนักงานเขตปทุมวัน ได้ดำเนินการนำหน่วยเบสขุดลอกท่อที่ซอยย่อยชุมชนพัฒนาบ่อนไก่ และปากซอยชุมชนตากปลาถนนพระรามที่สี่นอกจากนี้สำนักการระบายน้ำ ยังได้ลอกท่อที่ซอยปลูกจิตถนนพระรามที่สี่อีกด้วย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้ชื่นชมการทำงานที่รวดเร็วของกรุงเทพมหานคร และแสดงความหวังว่าจะมีการขยายผลการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในทุกชุมชนของกรุงเทพโดยเร็วเพื่อให้ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขแม้จะมีฝนตกหนักในช่วงฤดูฝน การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในซอยบ่อนไก่ เป็นตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและกรุงเทพมหานครในการดูแลและแก้ไขปัญหาของประชาชนอย่างทันเวลาและมีประสิทธิภาพ นายกรัฐมนตรีหวังว่าการดำเนินการดังกล่าว จะเป็นต้นแบบให้กับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อื่นๆต่อไป